สวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ สวัสดีนะคะ พี่ๆพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ช้างนาตยาแม่วาสนาของเรานะคะ วันนี้ช่วงเย็นๆนะคะ ก็เพิ่งกลับมาจากเอาหญ้านะคะ วันนี้ไม่ได้เดินเลย ไม่ได้พาน้องนาตยาเราเดินเล่นเลยนะคะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อก็เลิกงานมาก็ไปเอา
ตาตายาสวัสดีครับแม่แม่เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีค่ะ
หญ้าเลยนาตยาสวัสดีค่ะหน่อย
จ้าด้วย จ้ายัง อาแหบแหบหน่อยวะ จ้า
<laughs>
โอ้ คือหลายแท้ยางรถ
ไม่ทิ้งเลยนะคะยางเอาไปเก็บก่อนที่พ่อเอาไปเก็บเอาไปเก็บออกน้อย เล่นอันเดียวก็พอแล้วจะเล่นอะไรเยอะแยะ เฮ้ยเล่นอะไรเยอะแยะไปเก็บไหม เอาไปเก็บไหมให้ไปเก็บไหมเอาไปเก็บก่อนมา ไม่ยอมนะคะ <laughs> เอาหญ้ามาให้หน่อย ได้หญ้าหญ้าก็เขียวๆนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ไปเอาตรงว่าจะไปเอาที่เดิม รถเขาไปจอดขวางทางไว้ โอ้ยเต็มอยู่ <laughs> หนูเขากลัวไม่เอานะ บอมีไผเอาดอก <laughs> ดูที่หันมาทางไหนก็มีแต่ยางรถเลย อะตาหวานสิตาหวานตาหวานหน่อยทำตาหวานยังไง ดีใจนะคะแต่ตาทำตาหวานยังไงหลับตาปิ๊บปิ๊บตาหวานนี่ หญ้าเขียวไม่รู้เขาจะกินไหม <laughs> มัน
มาเร็วมาเร็ว
กินไหมเอ่ยจะกินไหมเนาะหญ้าเขียว หญ้าไปเอาตรง มันมีหมาเขาเดิน <laughs> กลัว <laughs> ไม่ห่วงเลยพ่อ <laughs> เอาหญ้าเอา
คุณแม่อย่างเนี้ย
<laughs> กลัว กลัวคุณพ่อเอายางรถนะคะไม่ห่วงหญ้าเลยกองหญ้า โอ้ดูดูนะคะ ดูเขาทำนะคะ <laughs> กลัวพ่อเอายางรถออก ได้หญ้ามากินค่ะกิน <laughs> ได้มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แม่วาสนาของเรารอแล้ว รอแล้ว ว่าจะไปเอาต้นสับปะรดพรุ่งนี้ก็คงไม่ได้ไปเอาคุณพ่อต้องได้ทำงานอีกวันหนึ่ง <laughs> พอดีเจ้านายให้เฒ่าแก่เขาให้ไปทำงานอีกวัน <laughs> มันสงสัยปูนเข้า <laughs> ปูนเข้าต้องไปแบกปูนอีกวัน <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปเอาหญ้าเลย สองสาวต้นสับปะรดก็จะหมดแล้ว กินคืนนี้ก็หมดอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าก็คงไปตัด กิ่งก้านโพให้กินช่วง กันไปก่อน ช่วงนี้จะลงลงตัวหน่อยนะคะ สองสาวของเรา <laughs> กินหญ้าไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ก็ด้วยความจำเป็นนะคะ <laughs> อร่อยไหมคะ นึกว่าจะไม่กินกัน ไปเกี่ยวตรงที่หมาเขาวิ่งเยอะ ดีใจอะไร หรือช้างดีใจนะคะ ถ้าดีใจเขาจะ ดีใจอะไร ตาหวานหวานตาตาหวานหวาน <laughs> อากาศช่วงเย็นๆก็จะอากาศดีนิดนึงนะคะ จะออกเย็นๆนิดนึง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก บิ๊กซี บิ๊กซี น้องบิ๊กซีก็นอนเฝ้านะคะ <laughs> วันนี้ได้กินหญ้าเขียวสวยแต่ได้ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ เอาพ่อ อันนึงพูนอยู่ข้างหลังคุณพ่อ พูน เอาออกรถ อร่อยไหม
สวัสดีนะครับพี่พี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ น้องนาตยาแม่วาสนาอยู่พัทยานะครับ
<laughs>
อยู่เทพประสิทธิ์ครับ
กลัวคุณพ่อเอา โอ้ยพ่อจะเอาไปเผาแล้วนู่นนู่นนู่นพ่อเอาไปเผาแล้วโอ้พ่อไปแล้วพ่อไปเผาแล้วพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว <laughs> โอ้ยพ่ออย่าเผาของเขานะพ่ออย่าเผานะพ่ออย่าเผา <laughs> โอ้ยอะไรจะรักขนาดนั้นมีเยอะแล้ว
สงสัยจะไม่กินหญ้าแล้วครับวันนี้ครับจะจะเอายางรถอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> กลัวคุณพ่อกลัวคุณพ่อเอายางนะคะ <laughs> พ่ออย่าแกล้งพ่ออย่าแกล้งให้เขากินไม่ได้กินหญ้าทั้งวันเลยวันเนี้ย
โอ
กินแต่ต้นสับปะรด
้ สงสัยจะไม่กินหญ้าแล้วครับ
<laughs> อย่าแกล้งอย่าแกล้งพ่ออย่าแกล้ง <laughs> รักนะคะเขารักนาตยาเขาจะแต่ถ้าเราห้ามจริงๆเขาก็จะไม่เล่นนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยให้เล่นเขาก็จะเล่นต้องอนุญาตให้เขาเล่นก่อนนะคะ ถ้าห้ามจริงๆถ้าจะบังคับเอาออกกันก็เอาออกได้นะคะแต่เราเห็นเป็นความสุขเราไม่ได้ทำงานนะคะช่วงที่ทำงานเดินทัวร์นะคะเขาก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ให้เล่นนานแล้วค่ะเพิ่งได้ให้กลับมาเล่นนะคะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนาตยาชอบมากยางรถนี่ชอบชอบเป็นชีวิตเลยชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ เวลาเดินทัวร์แขกก็ดมๆอยู่แต่ไม่กล้าเอา <laughs> จะไม่ให้เล่นเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเล่นเวลาเดินบางทีบางวันเขานึกสนุกมาเขาก็จะนั่งเอาท้องลงนะคะ เอาท้องแต่ช่วงนี้ไม่ไม่เขาไม่ค่อยเอาลงเท่าไหร่เขาก็เอามาหนีบตรงขาวางขาเฉยๆ เห็นเขารักเห็นเขาชอบก็เลยปล่อยให้เขาเล่นไปก่อน <laughs> บิ๊กซีก็กินหญ้าเหรอหญ้ามันเขียวบิ๊กซีกินหญ้าเหรอคะ โอ้ยบิ๊กซีก็กินหญ้า <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมคะ วันนี้ได้กินหญ้าเขียวกันสวยมากแต่ได้มาไม่เยอะ มันแล้งฝนไม่ตกเลย แม่วาสนาของเรากินนะคะคำใหญ่ คำใหญ่มาก <laughs> วางก่อนก็ได้ พ่อไม่แย่งหรอก ไม่มีใครเอาของหนูหรอก ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ
นาตยาแสบบอ
ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆเอฟซีทุกคนทุกท่านที่คอยให้กำลังใจครอบครัวของเรานะคะ
นาตยาแสบบอลูก
ยังไงอย่าลืมนะคะ ฝากแชร์กัน ให้ด้วยนะคะ ฝากแชร์กันเยอะๆ <laughs> เราก็เป็นช่องใหม่นะคะ ที่เพิ่งทำได้มาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะคะ เป็นช่องน้องใหม่นะคะ ยังไงก็ขอฝากฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นช่องน้องใหม่ ช่องเล็กๆก็ไม่มีช้างเล็กนะคะ ไม่มีช้างงา แต่เรามีช้างนาตยาที่เป็นช้างที่ขี้อ้อน เป็นช้างแสดงนะคะ แล้วก็แม่วาสนานะคะ ที่เรา ให้ความรักความอบอุ่นกับเขาทั้งสองเชือกนะคะ เราก็ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมนะคะ ความสุขเล็กๆ <laughs> บางทีแม่ก็ดูเองก็ขำเองนะคะ นาตยา เวลาเขาเล่นยางรถ แม่ไม่ได้ถ่าย มันจะมีช่วงเป็นบางช่วงนะคะ ถ้าเขาเวลาเขาเล่นนี่เขาจะนอนนอนไอ้ นอนกับล้อรถเลยนะคะ นอนเกียกกิ้งกับล้อรถเป็นบางครั้งที่เขาเล่นนะคะ เดี๋ยววันหลังแม่จะลองแม่จะถ่ายให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะแม่ควานจะถ่ายให้ดูนะคะ แต่เขาก็เล่นไม่นานนะคะ เวลาเขาแบบนึกอยากสนุกเล่นมาอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ค่อยอยากให้เล่นเท่าไหร่เพราะเขาตัวโตแล้ว คำโตเลยอร่อยมาก บิ๊กซีก็กินหญ้า น้องนาตยากับแม่วาสนาของเราก็อยู่พัทยานะคะ อยู่พัทยาอยู่สวนช้างไทยทองเทพประสิทธิ์นะคะ ถ้าใคร ได้แวะมาอยากเข้ามาชม อยากเข้ามาหา อยากเข้ามาเล่นกับน้องนาตยาของเรา แวะเข้ามาได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> ครอบครัวของเรายินดีต้อนรับนะคะ น้องนาตยาถ้าว่าได้เล่นได้จับได้ได้เล่นกับเขาเขาจะเป็นช้างที่ขี้อ้อนนะคะ ถ้าเขาได้รักใครเขาจะหอม <laughs> ค่ะยังไงนะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ฝากแชร์กันด้วยนะคะ เราก็เป็นช่องที่เพิ่งทำนะคะ คนติดตามก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ยังไงช่วยเป็นกำลังใจนะคะ ฝากแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ครอบครัวช้างน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ยังไงก็ขอฝากให้กำลังใจของพวกเราด้วยครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ ที่ติดตามเรามาทุกคลิปทุกคลิปเลยนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยให้กำลังใจ ก็จะสู้กันต่อไปในโควิดนี้นะคะ สู้สู้ให้ถึงที่สุด <laughs> สู้ด้วยพลังที่เรามีนะคะ ก็จะดูแลสองสาวของเราให้ดีที่สุดนะคะ เราก็ไม่มีอะไรพิเศษนอกจากความน่ารักความขี้เล่นของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ ยังไงอย่าลืมนะคะ กดติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ฝากแชร์เยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นัตยา นัตยาสวัสดีค่ะก่อนเร็วบ๊ายบายพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว นัตยา <laughs> อย่าแกล้งพ่ออย่าแกล้ง
สวัสดีครับ
ไม่พ่อไม่เอาหรอกพ่อไม่เอาหรอกอ่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายเสียงหวานยังเสียงหวานยัง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เสียงหวานหน่อย เสียงหวานนะคะ ส่งพ่อพ่อแม่แม่เข้านอนหน่อยนะ
เสียงหวานยัง
กลัว
จ้า
ระแวงระแวง
สวัสดีครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับนอนหลับฝันดีครับ
<laughs> อ่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายยังน้องนาตยาบ๊ายบาย
ยกลัว พ่อไม่เอาหรอกบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบา
บ๊ายบายก่อนลูกอายกมือขึ้นบ๊ายบายแม่แม่ที่ไหนบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ